ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม.2 นะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมของไทยและวัฒนธรรมของประเทศในภูมิภาคเอเชียนะครับเดี๋ยวคุณครูจะได้สรุปมาเป็นหัวข้อให้นักเรียนได้รับฟังกันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามเลยครับว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะครับ ข้อแรกคือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะครับนี่คือเป็น รูปภาพเป็นวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนักเรียนก็ดูที่รูปธงชาตินักเรียนก็น่าจะจำได้ใช่ไหมครับว่ามีประเทศอะไรบ้างนะครับในกลุ่มของอาเซียนของเรานะครับ ความรู้เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมนั้นนะครับคำว่าวัฒนธรรมนี่ก็คือหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและนำมาใช้ในชีวิตประจำวันโดยได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษมายังรุ่น ชนรุ่นหลังหรือคือว่ารุ่นสู่รุ่นนะครับซึ่ง ในรูปภาพประกอบทั้งหมดนี้คือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือเป็นพิธีกรรมตักบาตรก่อทรายเจดีย์มี รามเกียรติ์มีการบวชและก็มีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นี่คือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ ต่อมานะครับที่มาของวัฒนธรรมว่าวัฒนธรรมมันมีที่มาอย่างไรบ้างนะครับซึ่งหลักๆเลยก็คือมันจะเริ่มเกิดขึ้นมาได้จากลักษณะของสภาพทางภูมิศาสตร์นะครับมาจากอิทธิพลของศาสนาของและความเชื่อนะครับเรื่องของเกี่ยวกับการประดิษฐ์คิดค้นสร้างสรรค์และเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิหลังทางประวัติศาสตร์รวมทั้งการรับวัฒนธรรมอื่นเข้ามาปรับใช้ในสังคมของตัวเองนั่นเองนะครับ ครับลักษณะของวัฒนธรรมนั้นก็มีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูแต่ละแบบนะครับ วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับของคนไทยเราก็จะมีเป็นเกี่ยวกับพระราชพิธีฉัตรมงคลนะครับเป็นพระราชพิธีฉลองพระเศวตฉัตรจัดขึ้นในวันซึ่งตรงกับวันบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์องค์นั้นๆซึ่งในปัจจุบันตรงกับวันที่5พฤษภาคมของทุกปีนะครับโดยประสบนิกรและรัฐบาลร่วมกันจัดงานขึ้นเรียกว่ารัฐพิธีฉัตรมงคลหรือพระราชพิธีฉัตรมงคลนั่นเองนะครับ ต่อมาครับพระราชพิธีเกี่ยวกับพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะครับซึ่งจัดขึ้นในเดือน 6 ของทุกปีเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกรนะครับพระราชพิธีประกอบไปด้วย2พิธีกรรมรวมกันได้แก่1นะครับพระราชพิธีพืชมงคลก็คือเป็นพิธีสงฆ์จัดขึ้นในวันแรกภายในพระอุโบสถของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ พิธีที่2เรียกว่าพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญก็คือเป็นพิธีกรรมของพราหมณ์นะครับจัดขึ้นในวันรุ่งขึ้นณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับซึ่งมีภาพให้เราเห็นด้วยนะครับภาพประกอบนะครับ มาครับเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะฮะประเพณีวันวิสาขบูชานะครับซึ่งการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะหรือเดือน 6เนื่องในโอกาสคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และดับขันธปรินิพพานนะครับ พิธีกรรมเกี่ยวกับพิธีประเพณีตักบาตรเทโวนะฮะซึ่งการตักบาตรในวันแรม1ค่ำเดือน11ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากทรงแสดงพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดาแล้วนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องรูปภาพของพุทธศาสนิกชนร่วมกันตักบาตรเทโว อีกวันหนึ่งนะครับเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอื่นๆซึ่งมีพิธีกรรมล้างบาปนะครับเป็นพิธีกรรมของศาสนาคริสต์ซึ่งเชื่อว่ามนุษย์มีบาปติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดดังนั้นเด็กเกิดใหม่หรือผู้ที่จะมาเป็นคริสตศาสนิกชนต้องทำพิธีล้างบาปเพื่อชำระร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเอง ประเพณีของการเกิดนะครับอันนี้คือเป็นประเพณีของศาสนาอิสลามมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มารดาและทารกมีสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนกระทั่งคลอดนะครับโดยหลังจากคลอดจะทำพิธีอาซานที่หูขวาหรือ อีกอมะมะที่หูซ้ายเพื่อให้เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์และหลังจากคลอดได้7วันจะทำพิธีโกนผมไฟนะครับอันนี้คือรูปภาพที่เอามาให้ดูนะเป็นพิธีเกี่ยวกับ ประเพณีการเกิดของอิสลามครับ ต่อนะครับเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนะครับก็จะมีพิธีกรรมเกี่ยวกับการทำขวัญข้าวนะครับเป็นประเพณีที่ชาวนาทำเพื่อเรียกขวัญข้าวให้ข้าวงอกงามอุดมสมบูรณ์และไม่หนีไปจากทุ่งนาโดยมักทำกันในช่วงหลังออกพรรษานะครับนี่เป็นความเชื่อของคนไทยเรานะครับเกี่ยวกับชาวไร่ชาวนา อีกอย่างหนึ่งครับเป็นประเพณีบุญวันศาสตร์นะครับเป็นเทศกาลทำบุญสิ้นเดือน 12 ของไทยโดยชาวบ้านจะนำอาหารกระยาศาสตร์กล้วยไข่และพืชผลทางการเกษตรเนี่ยที่ปลูกไว้ไปตักบาตรและบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองที่พืชพันธุ์ธัญญาหารเหล่านั้นเนี่ยนะฮะให้ผลผลิตเป็นครั้งแรกในฤดูการเพาะปลูกนั้นๆนะครับนี่คือเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับวันศาสตร์ไทยนะฮะ ครับเรามาดูความคล้ายคลึงและความแตกต่าง ระหว่างวัฒนธรรมของประเทศในภูมิภาคเอเชีย ลักษณะวัฒนธรรมของประเทศในภูมิภาคเอเชียนั้นครับเรื่องของวัฒนธรรมจีนนะครับ ด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อนะครับชาวจีนเนี่ยส่วนใหญ่จะนับถือลัทธิขงจื้อนะซึ่งเป็นลัทธิความเชื่อที่เกิดขึ้นในจีนเน้นหลักความรู้คู่คุณธรรมนะครับด้านอาหารชาวจีนก็นิยมรับประทานผักและธัญพืชเป็นหลักซึ่งอาหารที่รู้จักกันโดยทั่วไปเช่นก๋วยเตี๋ยวติ่มซำกระเพาะปลาเป็นต้นนะครับมีอุปกรณ์กันที่สำคัญก็คือใช้ตะเกียบนั่นเองนะฮะ เรื่องของการด้านการแต่งกายนะครับชาวจีนแต่ละชาติพันธุ์จะมีเครื่องแต่งกายเป็นของตนเองโดยมีชุดประจำชาติที่เป็นเอกลักษณ์เรียกว่าชุดกี่เพ้าหรือชุดฉีเผานะฮะด้านภาษาและวัฒนธรรมภาษาประจำชาติของจีนก็คือภาษาจีน แมนดารินนะครับซึ่งเป็นภาษาเขียนส่วนภาษาพูดจะมีหลากหลายสำเนียงตามกลุ่มชาติพันธุ์ส่วนวรรณกรรมที่สำคัญของจีนเช่นสามก๊กไซอิ๋วเป็นต้นนะครับส่วนด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมนั้นก็จีน มีชื่อเสียงในการประดิษฐ์สิ่ง เครื่องถ้วยชามสังคโลกนะฮะและเป็นสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่โดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะนั่นเองนั่นคือกำแพงเมืองจีนนะฮะ ต่อเลยครับวัฒนธรรมของอินเดียนะฮะ ด้านศาสนาและความเชื่อนะครับชาวอินเดียกว่า80%นะครับมีการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูส่วนที่เหลือก็จะนับถือศาสนาพุทธนะฮะและก็ศาสนาอิสลามตามลำดับส่วนด้านอาหารนั้นชาวอินเดียเน้นใช้เครื่องเทศในการปรุงอาหารมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์นะครับและมีการขึ้นชื่อว่าโรตีนะอันนี้เราเรียนเคยคงได้ยินนะครับ ส่วนการรับประทานก็จะนิยมใช้มือในการรับประทานอาหาร การแต่งกายของชาวอินเดียนั้นก็คือสตรีพื้นเมืองของอินเดียเนี่ยนิยมนุ่ง สารีนะคะหรือกระโปรงจีบดอกแดงหรือกางเกงขายาวสีขาวส่วนผู้ชายก็จะนุ่งผ้าขาวโพกหัวและนิยมไว้หนวดเครานะครับด้านภาษาและวรรณกรรมนั้นอินเดียมีภาษาพูดมากกว่า 2,000 กว่าภาษาแต่จะใช้ภาษาอินเดียและภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการส่วนวรรณคดีที่มีชื่อเสียงเช่นมหาภารตะรามายนะ แล้วก็หิโตประเทศนะครับนิทานเวตาลเป็นต้นนะครับด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมนั้นนะครับสถาปัตยกรรมของอินเดียนั้นก็เน้นที่การแกะสลักและการก่อสร้างศาสนสถานที่อลังการส่วนศิลปะด้านดนตรีและนาฏศิลป์ที่สำคัญก็คือได้แก่ พาตนาตยำนะครับกถือกาลิและก็มณีปุระนะครับอันนี้คือเป็นชื่อเรียกเกี่ยวกับนาฏศิลป์ของเขา นะครับวัฒนธรรมของอิสลามนะครับด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อแหล่งกำเนิดศาสนาอิสลามที่เมืองมักกะนะครับประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับแต่ในแต่ละปีจะมีชาวมุสลิมเดินทางไปแสวงบุญเป็นจำนวนมากนะครับส่วนด้านอาหารนั้นชาวมุสลิมก็นิยมรับประทานเนื้อสัตว์นะครับยกเว้นเนื้อหมูนะฮะถั่วและผลไม้เป็นหลักโดยอาหารที่มีชื่อเช่น ฟาลาเดตนะครับหรือเคบับขนมปังพีต้าเป็นต้นนะครับ การแต่งกายนะครับการแต่งกายเป็นเอกลักษณ์ของชาวอาหรับก็คือการสวมเสื้อคลุมที่เรียกว่า บิดหรือมิดละหูนะฮะและเสื้อโต๊บหรือดิชาซะอุฮุนะฮะโดยสวมเข้าชุดกับมุดเราะและก็เสเวียดคาดศีรษะนะครับด้านภาษาและวรรณกรรมภาษาสำคัญที่ใช้กันก็คือภาษาอาหรับส่วนวรรณกรรมที่สำคัญเช่นพันหนึ่งที่วาและก็อาหรับราตรีเป็นต้นนะครับส่วนด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมนั้นส่วนใหญ่ก็ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาอิสลามโดยสถาปัตยกรรมที่สำคัญเช่นวิหาร ทองแห่งนคร ยูซาเล็มนะครับเป็นประเทศอยู่ที่ประเทศ อิสราเอล